สวัสดีครับ ผมวาร์ปมาอยู่เชียงรายนะครับ อยู่สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมนะครับ ก็วันนี้มาดูเด็กๆเตะฟุตบอลเหมือนเดิม ก็หลักๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้โอกาสมา อยู่อากาศที่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ร้อนอยู่ แต่ที่สำคัญคือที่เชียงใหม่เชียงรายตอนนี้ ถ้าใครมาเที่ยวระวังฝุ่นนะครับ ฝุ่นแบบโอ้โห ฝุ่นหนามากนะครับ ก็ อาจจะมีอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตหน่อยนะครับ แต่หลักๆคือคือวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะ อากาศดีในย่านนี้เสียดายที่มันมีฝุ่นนะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคมอัดคลิปเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่เพิ่งผ่านพ้นไปช่วงบ่าย อาจจะเฮ้ย เรา ถูกหวยปะวะ เลขมาปะวะ เลขเคลื่อนอีกแล้วแน่ๆเลย หรือว่าอะไรบางอย่างนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีบอลให้ดูครับ วันนี้มีบอลให้ดูเยอะ มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกดู มีฟุตบอลอื่นๆดูบ้างนะครับ ก่อนที่จะเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ก็สั่งลากันในสัปดาห์นี้ สิบหก กับ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้มันมีไฮไลท์คือแมนยูเนาะ เป็นศึกแดงเดือดระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ กับลิเวอร์พูลนะครับ แต่หลักๆก็คือว่าวันนี้เนี่ยมีฟูแล่มกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งมันเป็น เป็นทีมที่มันอยู่ในลอนดอนเหมือนกัน เป็นดาร์บี้ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าคู่นี้น่าดูเหมือนกันนะครับ ก็ หลักๆนะครับ วันนี้ถ้าเกิดให้ดูโฟกัสกับกิมมิคที่น่าสนใจ จะมีกิมมิคอยู่ประมาณ สองถึงสาม อย่างที่มันที่มันพอจะมีความ เป็นไปได้ที่น่าดูคืนนี้มันเตะเที่ยงคืนครึ่งนะ มันมี สาม คู่นะ มันมี เอ่อลูตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อ เบอร์ลี่กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอีวานโตนี่ติดทีมชาติด้วยอาจจะมีแรงฮึกเหิมให้กู comeback กลับมาติดทีมชาติ แต่อาจจะไม่ได้ลงก็เอ้ยยิงโชว์เสาเกตหน่อยก็ได้ แต่ผมพูดถึงโฟกัสแค่คู่ของคู่กลางคืนคู่ดึกนะครับ เป็นคู่ของ เอ่อเที่ยงคืนครึ่งก็คือเป็นฟูแล่มกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มันน่าดู สาม ข้อนะครับผมให้อยากย้ำไว้ สาม ข้อ ข้อแรกนะครับที่มันน่าดูก็คือเกมรุกของสเปอร์ ตอนนี้เนี่ยมัน มีความค่อนข้างจะ flexible นะครับคือว่าหลากหลายพลิกแพลงได้สามารถปรับเปลี่ยนได้เสมอ ก็มีซอนเฮงมินซึ่งติดทีมชาติเกาหลีใต้จบเกมนี้เขาจะกลับมาเจอไทยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มี เดยันคูลูเซฟสกี้นะครับแล้วก็ยังมีเบรนแนนจอห์นสันอีกนะครับแม้ว่าจะขาดริชาร์ลิซอนไปก็ตามแต่แต่ถือว่าคนอื่นๆก็ยังพร้อมลงสนามครบครันนะครับแถมมีติโมแวร์เนอร์ซึ่งแม้ว่าเป็นสำรองแต่เขาก็ยิงก็ถือว่าน่าสนใจนะครับนี่คือกิมมิคแรกว่าสเปอร์จะจัดทัพเกมรุกแบบไหนอังเก้ปอสเตโคกรูเนี่ยไม่ว่าเป็นทีมเหย้าเป็นทีมเยือนเตะลอนดอนสเตเดียมเตะคราเวนคอตเทจเตะที่ไหนแม่งก็บุกหนักอยู่ดีแม่งก็เป็นสายบุกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยคู่นี้ดูแล้วข้อกิมมิคแรกของคู่นี้คือ สเปอร์แม่งแม่งเอาแน่คือเกมบุกแม่งมาแน่นะครับแถมถ้าเกิดชนะแมตช์นี้เนี่ยวิลล่าเตะอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไปกดดันเรื่องของการแซงขึ้นไปอันดับสี่ชั่วคราวได้ก่อนที่วิลล่าจะเจอกับทางเวสต์แฮมพรุ่งนี้นะครับข้อที่สองครับที่มันเป็นกิมมิคที่น่าดูผมว่าคู่นี้มันน่าดูที่เรื่องของแดนกลางของฟูแล่มก่อนนะครับคือฟูแล่มเนี่ยมีแดนกลางที่น่าสนใจอยู่หลายคนแฮร์รี่วิลสันนะครับมี นู่นนี่นั่นเขาที่ทำได้ดีเหมือนกัน ก็มี support เกมรุกซึ่งกองหน้าของฟูแล่มเนี่ย ก็ตั้งแต่ขาดมิโตวิชไปก็ยังไม่ค่อยมีใครที่มันแบบว่าโดดเด่นเท่าไหร่แล้วก็มีเปรี้ยงปร้างขึ้นมามีแค่โรดริโกบูนิสช่วงนี้ที่มันเริ่มยิงบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบสร้างความแตกต่างเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยผมว่าแดนกลางของฟูแล่มจะเป็นคำตอบนะครับว่าจะแหวกได้ไหมผู้เล่นแดนกลางของสเปอร์ที่มันอัดแน่นด้วยคุณภาพเนี่ย ฟูแล่มจะเอาอยู่เปล่าผมว่าจุดใจสำคัญของฟูแล่มคือการมีแดนกลางที่ดีมากกว่านะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับเกมนี้ฟูแล่มสถิติไม่ดีเท่าไหร่ในการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยก็จะดูเรื่องของสถิติว่ามันจะมีการพลิกหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาสเปอร์ มักจะมีผลการแข่งขันที่ดีในการเจอกับทางฟูแล่มแต่เกมนี้ฟูแล่มเตะในบ้านนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับวันนี้ผมมาคร่าวๆอยู่เชียงรายนี่ดูเด็กเตะบอลนะครับก็ยังไงพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งเดี๋ยวแดงเดือดกันเต็มๆนะครับเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกับลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ทีมไหนจะเข้ารอบต่อไปลิเวอร์พูลคว้าหนึ่งแชมป์นะครับยังเหลืออีกสามเหลืออีกสามเนาะนะครับเหลือพรีเมียร์ลีกเหลือ เอฟ เอ ครับแล้วก็เหลือ ยูโรปาลีกที่เพิ่งจับสลากมาเจออตาลันตาเนี่ยก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มา คุยกันต่อครับว่ามันจะเป็นทิศทางแบบไหนนะครับเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
ยูสิบสี่ศูนย์เจ็ดเก้าอยู่ไหนครับ